ใครที่ประกอบอาชีพเกษตรกรและประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ เช่นเดียวกับกลุ่มเลี้ยงกระบือเพื่อจำหน่ายในจังหวัดพิจิตรที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำแล้งไม่พอทำนา ส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัว จึงได้คิดรวมกลุ่มทำอาชีพเสริมขึ้นมา
เจอปัญหาสภาพแห้งแล้ง แล้วก็ทำการเกษตรก็ไม่ได้ตามความประสงค์นะคะ เราก็เลยรวมตัวกันจับกลุ่มกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเลี้ยงกระบือเพื่อจำหน่ายค่ะ คือจากไอ้ตรงนี้แล้วที่เลี้ยงเพื่อจำหน่ายแล้ว เรามีการเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ต่ออีกโครงการหนึ่งค่ะ ของธนาคารโคกระบือ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเลยค่ะ ที่ให้โอกาสสตรีนำเงินมาลงทุน พร้อมกับดอกเบี้ยต่ำ ปรับดอกเบี้ยมาเหลือ 0.10% เป็นโอกาสของเกษตรกรทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ